สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 392 มีคนที่เข้าไปสอบถามประกันสังคมมาว่าคนที่มีเงินสะสมชราภาพไม่เกิน 100,000 แต่เดือนครบ180เดือนสามารถรับเงินบำเหน็จทั้งหมดภายใน15วันหลังจากครบอายุ55ปีไป1เดือนจริงไหมครับอ่ะเรามาดูกันนะครับในกรณีชราภาพนะครับผมไล่จากมาตรา76เลยนะครับผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพต่อเมื่อผู้ประกันตนได้จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า180เดือนไม่ว่าระยะเวลา180เดือนจะติดต่อกันหรือไม่ก็ตามมาตรานี้นะครับบอกเอาไว้ว่าต้องครบ180เดือนนะครับจึงจะได้เงินชราภาพแต่มาตราต่อๆไปเนี่ยก็อาจจะมีพูดถึงการยกเว้นมาดูนะครับว่าสิ่งที่คุณถามนั้นเนี่ยจะเป็นข้อยกเว้นหรือไม่นะครับจะมีอยู่ในหมวด7ประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพหรือไม่มาตรา77ครับประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพได้แก่เงินเลี้ยงชีพรายเดือนเรียกว่าเงินบำนาญชราภาพหรือเงินบำเหน็จที่จ่ายให้ครั้งเดียวเรียกว่าเงินบำเหน็จชราภาพหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลาและอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับอันนี้ก็คือจะคำนวณออกมาเป็นเงินเท่าไรยังไงนะครับ จ่ายยังไงมีกำหนดในกฎกระทรวงนะครับเป็นกฎกระทรวงที่ผมให้ดูบ่อยครั้งครับ ซึ่ง ไม่ปรากฏนะครับในเรื่องที่ว่าเงิน สมทบ ไม่ถึง 100,000 แล้วจะได้รับเป็นบำเหน็จแทนบำนาญในกฎกระทรวงที่อยู่ในมาตรา77เนี่ยไม่มีนะครับยังไงใครที่จะดูกฎกระทรวงเกี่ยวกับมาตรานี้ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมพูดถึงเรื่องของ การกลับไปเป็นผู้ประกันตนแล้วกลับไปรับเงินชราภาพเงินชราภาพไม่ลดลงนะครับที่อยู่ในกฎกระทรวงตามมาตรานี้แหละครับแต่ไม่ปรากฏนะครับในเรื่องที่ มีเงินสะสมไม่ถึง 100,000 แล้วจะได้เป็นบำเหน็จนะครับมาต่อนะครับมาตรา77ทวิในกรณีที่ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า180เดือนให้มีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพตั้งแต่เดือนถัดจากเดือนที่อายุครบ55ปีบริบูรณ์เว้นแต่เมื่อมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์และความเป็นผู้ประกันตนยังไม่สิ้นสุดลงตามมาตรา38หรือมาตรา41ให้ผู้นั้นมีสิทธิ์ได้รับตั้งแต่เดือนถัดจากเดือนที่ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง มาตรานี้นะครับค่อนข้างจะให้ความกระจ่างพอสมควรนะครับก็คือ ถ้าจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า180เดือนให้มีสิทธิ์ได้รับบำนาญนะครับชัดเจนนะครับ แล้วก็เกี่ยวโยงกับเรื่องของความสิ้นสุดด้วยนะครับ ก็คือถ้าหากว่าอายุครบ55ปีก็ตามครับแต่ว่ายังไม่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็คือยังไม่เกิดสิทธิ์นั่นเองนะครับ มาดูในวรรคต่อไปนะครับอันนี้จะเริ่มเกี่ยวกับบำเหน็จแล้วนะครับในกรณีที่ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบไม่ครบ180เดือนและความเป็นผู้ประกันตนได้สิ้นสุดลงตามมาตรา38หรือมาตรา41ให้ผู้นั้นมีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพนะครับดังนั้นครับ ดูแค่มาตรา77ทวิเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าส่ง180เดือนขึ้นไปยังไงคุณก็ต้องบำนาญครับแต่ถ้าไม่ถึง180เดือน ไม่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญก็คือได้รับเป็นบำเหน็จยังไม่เจอเลยนะครับข้อความที่ว่ามียอดเงินสะสมไม่ถึง 100,000 บาทให้ผู้นั้นได้รับเงินชราภาพเป็นบำเหน็จนะครับอ่ะลองไล่ต่อไปเผื่อมันอาจจะมีบ้างนะครับ ผู้ประกันตนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยเมื่อความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงไม่ว่าจะส่งเงินสมทบครบ180เดือนหรือไม่ก็ตามและประสงค์ที่จะไม่พำนักอยู่ในประเทศไทยให้มีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงอันนี้ไม่เกี่ยวกับคนไทยนะครับก็คือคน ต่างด้าวนะครับที่มาทำงานแล้วความเป็นผู้ประกันตนของเขาสิ้นสุดลงอันนี้เขาจะได้รับเป็นบำเหน็จนะครับโดยไม่ได้สนใจว่าส่งมาทั้งหมดกี่เดือนอันนี้คือยกเว้นนะครับแต่ก็ยังไม่ใช่เรื่องที่ว่ามียอดเงินสะสมไม่ถึง 100,000 บาท ในมาตรานี้ก็ยังไม่ปรากฏนะครับมามาตรา77ตรีครับในกรณีที่บุคคลซึ่งได้รับเงินบำนาญชราภาพได้กลับเข้าเป็นผู้ประกันตนอันนี้คือเรื่องที่กลับมาเป็นผู้ประกันตนแล้วงดจ่าย นะครับที่ผมเคยอธิบายไปในหลายคลิปนะครับมาดู77จัตวานะครับกรณีผู้ประกันตนซึ่งมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพตามมาตรา77ทวิถึงแก่ความตายก่อนที่ได้รับประโยชน์อันนี้ก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือเสียชีวิตนะครับก็ให้ทายาทได้รับเป็นบำเหน็จไปนะครับมาดูต่อไปก็เป็นเรื่องของทายาทนะครับกรณีไม่มีทายาทนะครับลองไล่ดูนะครับมาตรา77เบญจนะครับในกรณีที่ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ตามมาตรา71และเงินบำนาญชราภาพในเวลาเดียวกันให้ผู้ประกันตนได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ตามมาตรา71และเงินบำเหน็จชราภาพ ก็ มีบำเหน็จเหมือนกันนะครับที่จะมาแทนบำนาญแต่เป็นเรื่องที่ คนคนนี้ได้รับเงินการขาดรายได้ ในเวลาเดียวกันกับที่เกิดสิทธิ์ชราภาพนะครับให้เขาได้รับเงินการขาดรายได้ที่จ่ายเป็นรายเดือนนะครับส่วนเงินชราภาพให้จ่ายเป็นบำเหน็จแทนก็ยังไม่เจออยู่ดีครับที่บอกว่าเงินสะสมไม่ถึง 100,000 ให้ได้รับ เป็นบำเหน็จ มาสุดท้ายของหมวดนี้แล้วนะครับในกรณีที่ผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญชราภาพไปแล้วและต่อมาเป็นผู้ทุพพลภาพภายในกำหนดอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทุพพลภาพมันก็ยังไม่เกี่ยวกับเรื่อง ไม่ถึง 100,000 แล้วได้บำเหน็จนะครับดังนั้นครับ จาก ทั้งหมดของกรณีชราภาพในพระราชบัญญัติประกันสังคม ไม่มีมาตราไหนครับที่บอกเอาไว้ว่า ถ้าผู้ประกันตนส่งเงินสมทบไม่ถึง 100,000 บาทแม้ว่าจะมีจำนวนเดือนที่ส่งเงินสมทบเกิน180เดือนให้ผู้นั้นได้รับบำเหน็จ ไม่มีนะครับยังไง ถ้าคุณยังมั่นใจว่าคุณเนี่ยเชื่อมั่นครับคนที่เขาไปถามเนี่ยเขาไม่หลอกคุณหรอก ก็ช่วยถามเขาด้วยว่าอ้างอิงกฎหมายข้อไหนครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะถามคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ